เราจะไปไหนกันก่อน โอเค ไปเขาไปเลยนะครับ
เอาล่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ กำมะโหลชุมพรนานๆจะได้มาเยือนที่นี่นะ
ขอยืนที่รถหน่อยได้ไหม
เฮ้ย มากับกลุ่มๆนะเดี๋ยวผมค่อยพาเดินดูนะว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้คือแบบ เอือดไปทั้งตัว ดีนะที่มาแล้วฝนไม่ตกอะไรเงี้ยนี่ทีเด็ดของที่นี่เลยก็คือ นี่ไงทะเลทุกคน ทะเลแน่ เราอยากโดดมากเลย เฮ้ย ทะเลว่ะ ชื่นว่ะ โอเคเดี๋ยว ก็พักผ่อนนะครับเพราะว่าขี่มาค่อนข้างนานอยู่ เดี๋ยวน่าจะเอากล้องไล่ถ่ายแล้วผม โอเค ไป มาถ่ายรูปให้เขาเฉยเลยนะครับ ถ่ายรูปเฉยเลยอ่ะ
พี่หนูถ่ายรูปให้ไหมพี่ถ่ายด้วยกัน
<laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> จะถ่ายไว้อ่ะแล้วก็ถ่ายอันนี้
กดตรงไหนวะ
ไม่ต้องกด มองกล้องนะครับ 1 2 3อีกรูปครับ 1 2 3เดี๋ยวขอแก้อีกรูปครับ 1 2 3
คิมิโนโตะพี่อันนี้อะไรอ่ะ
มันคิ
นักแข่งเหรอ
มิโนโตะไง โอ้ ฮะ
คุณอะไรท่านไหม
เดี๋ยวผมก็ได้พี่ขอนั่งก่อน <laughs>
โอ้ ขอให้เปล่า
ระหว่างสองคันนี้คันไหนสวยกว่า เฮ้ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่
สีดำเท่กว่าเหรอ
โอ้ย
อันนั้นดำแดงอะ
แล้วชอบอันไหนมากกว่า
อันเนี้ย
โอ้ย มาซื้อเลยซื้อเลย
ขอได้ป่ะขอไปค่ะ
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน อันนี้ชุดเท่าไหร่น้องนี่
กบ50 บาทครับ ขับได้ป่ะ ไม่ต้องสตาร์ทเหรอพี่ไม่ต้องใช้กุญแจเหรอ
ลองนั่งดูไหม ใช่
ไม่ต้องใช้กุญแจเหรอ
ใช่ครับ มันไม่ต้องใช้เลย เท่เนาะ ใช่ปะ โอ้ ถ้าพูดดีซื้อเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาตังค์วะ <laughs> เดี๋ยวว่าเอาตังค์วะ เฮ้ยได้ยินไหมทุกคน น้องเขาบอกรถเราเท่มากเว้ย เดี๋ยว เราจะต้อง อุดหนุนน้องเขาหน่อย เสื้อแดงวันนี้ โอ้ย ตาถึงเสื้อแดงวันนี้เร็ว <laughs> จะซื้อแล้ว นี่อยู่ตรงนี้ โอ้
GoPro
ใช่โกโปร
คืออะไรวะ
อันนี้
กล้อง GoPro ที่เขาเอาไว้ถ่าย YouTube พวกนี้
อ๋อ
ชุดเท่าไหร่นะ
ถูก50 บาทครับ
เงา
ถูกละ
50 บาทครับ
50อันนี้50จริงไหมอ่ะถือว่าเราอุดหนุนน้อง
ไอ้นายเนี่ยมันมีอยู่3 คันที่สวยที่สุดอะ ใช่เฮ้ยคันเขียวก็สวย คันเขียวคันนี้
ใจนะเว้ย
กบละ50 บาททุกคน
สีเขียวสวย
เท่าไหร่นะ
นี่ก็สวยซุ้มก็
เท่าไหร่นะ อันนี้กบเท่าไหร่นะ
ไอ้นายรถตักไอ้นายรถตักพี่
500เอ้ย 500ครับ
500นะ
นายรถแตกกับเพื่อน
50 พี่นะ
ไอ้นายรถแตกกับเพื่อนมาจากไหนวะ
น้องเอาตังค์ไหมครับ
เอาครับ
กบหนึ่งนะ
ครับ
โอเค
เนี่ยคันที่สวย
พูดดีต้องซื้องี้แหละ <laughs> อุดหนุนน้องนะครับ อุดหนุนน้อง นานๆได้มาที น้องก็พูดดีด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยว กินก่อนหากินก่อน หิว <laughs> เอาล่ะทุกคน เรามาคอมเมนต์ อันนี้ของน้องกันนะครับ ก็คือ แม่ง น้ำจิ้มหวานมาก แต่ก็ถือว่ากินได้นะอุดหนุนน้อง โอเค <sighs> เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปอีกที่นึงนะครับเพราะจะมูฟไปกับอีกที่กันแล้ว ก็น่าจะพอไว้อีกที่นึงก็เดี๋ยวน่าจะกลับเลย สำหรับวันนี้ก็น่าจะ ไม่น่าเป็นไหนไกลละ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดวันหนึ่งอะเนาะ ก็จะเก็บ นู้นเก็บนี้มาให้ได้เยอะที่สุดแล้วกัน เพื่อให้ enjoy กับ คลิปวิดีโอเนาะ <laughs> โอเค น่า น้ำจิ้มน้องโคตรหวานเลยแล้วแบบ แสบปากหมดแล้ว <laughs> โอเค วิวสวยๆเป็นไงโอ้ ดูตรงนี้คือแบบ the best จัดทุกคน คือเท่เลยอ่ะ ตรงนั้นเขากำลังทำใหม่นะครับมีสวนนึงที่กำลังทำใหม่อยู่ ทำหาดใหม่ก็รอดูต้องรอดูว่าจะออกมาดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับ โอเค ไปเดินทางกันต่อ ถึงแล้วนะทุกคนชมกวางไม่รู้อะไรอะไรกัน ก็ถือว่าทางผ่านแต่ก่อนกลับบ้านแหละ คือที่นี่มัน อ๋อเชิญโอเคชมกวางครับก็คือให้ผมมาดูกวางตัวนี้ใช่แล้วปะไม่ใช่เนาะ โอเค มันมีอ๋อมีสะพานไว้ด้วยเดี๋ยว น่าจะควักกล้องมาถ่ายรูปได้อยู่ ได้ โอเค สุดลูกหูลูกตาไปเลย เงียบ โอเคก็ที่นี่นะครับที่ดูแล้วมันไม่น่ามีอะไรนะถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงอะไรแล้วนะเมื่อกี้เชิงระบบนิเวศอะไรสักอย่าง นี่ก็ นู่นตรงนู้นน่าจะไปได้ถึงตรงนู้นแต่เดี๋ยวผมเอากล้องก่อน เดี๋ยวผมเอา กล้องก่อน แล้วผมจะให้ใครถ่ายรูปให้อ่ะทีนี้ ชุบปั๊บปั๊บโอเค มานี้ เดี๋ยวควักกล้องถ่ายรูปกันดีกว่าไป let's go เก๊กฮวยชื่นใจ สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ชมกวางนะครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเนี่ย ที่เขาตั้งชื่อว่าชมกวางเพราะว่าตรงนู้นครับผมซูมไปให้ โซนไหนวะแถวนั้นนะครับ มันมีกวางอยู่เห็นปะ แต่เราว่าจะไม่เดินไปนะ
กลับครับเดินทางกลับกันนะครับ ก็ พอสมควรละ โอเคไปเดินทางกัน
เอาละทุกคนก็ตอนนี้น่าจะเป็นเฟสสุดท้ายละนะครับ ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการเดินทางกลับระนองอย่างเดียวแล้ว นะครับผมก็เดี๋ยวรอคนในกลุ่มขี่รอกันนะครับ ตอนนี้ก็คือการขี่รอกันเพราะว่า น้ำมันในถังก็คือไม่เท่ากันไง ผมก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็ต้องหาปั๊มแวะเติม กันก่อนนะครับ ก็หลังจากนี้ไปก็น่าจะมีแต่การขี่ขี่ขี่แล้วก็ขี่นะครับ
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้นะครับถึง คุณสาหร่าย เอ้ยเลยคุณสาหร่ายนะหรือคุณสาหร่ายวะ นั่นแหละ อยู่ปตท.ชุมพรนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่นานอีก คาดว่าไม่นานหรอก ก็เดี๋ยวก็ถึง ระนองแล้ว เพราะว่าไปทางนี้แยกเข้าจบเข้าถึงระนอง ครับ ก็โคตรเหนื่อยเลยครับทุกคน เหนื่อยจริงครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในตอนอยู่ที่บ้านอีกตอนเดี๋ยวมีบรรยากาศตอนถ่ายเก็บไปเรื่อยถ่ายจนแบตหมดเลยเนี่ย น่าจะเฟสสุดท้ายละ โอเคทุกคนไป
เอาละทุกคนเมื่อกี้เราแวะเติมน้ำมันกันทุกคนแล้วนะครับนะก็พร้อมซิ่งแล้ว <laughs> ครับต่อจากนี้ก็น่าใช้ความเร็วที่ค่อนข้างมากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทำเวลาด้วยเพราะว่านี่ก็เย็นแล้วนะนี่ก็เย็นของ วันที่ไปแล้ว นะครับ ก็เต็มที่ไปเลยครับจังหวะนี้
แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดแล้วก็เกิดขึ้นนะ ฝนตกนะครับ ก็ เข้าเขตระนองแล้วฝนก็ตกเลยนะ ก็คือ เป็นการตกต้อนรับที่ดีเยี่ยมมากเลย ก็ต้องขี่ช้าลงเลยนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยผิวถนนแล้วก็ด้วยฝนด้วยอะไรเงี้ยหลายอย่างนะครับ
ถึงแล้วทุกคนระนอง เดี๋ยวถ้าผมไม่ตกขี่มันกว่านี้ผมว่า โค้งอะไรอย่าน่าโดนมากเลยแล้วขี่เร็วมาแต่นู้นเลย เดี๋ยว
เอาละครับ ตรงนี้ก็เหมือนแบบว่าพี่ที่รู้จักคนหนึ่งนะครับ ก็รอแบบ รอเหมือน รอเจ้าบ้านที่อยู่ข้างด้านหลังเนี่ยครับ เนาะ <laughs> ก็รอต่อไปครับ
ถึงโรงพยาบาลกลับบุรีแล้วครับ เดี๋ยว อีกสัก แป๊บก็ถึงละถึงแป๊บก็ถึงระนองแล้วจะถึงบ้าน ไม่ได้ซื้ออะไรไว้ที่บ้านเลย มันแบบ มัน เปียก ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยว่าสนุกเลยนี่ ขี่เร็วด้วยขากลับโคตรมันอ่ะ
ต้องขี่ประมาณเนี้ยขี่เหนื่อยนะผมว่า
ขี่แบบตอนไปผมว่าเหนื่อย
เหนื่อยผมนั่นแหละผมไม่ใช่ว่าอะไรนะบางทีเราไม่ได้ว่าเราจะอคติอะไรนะแต่ว่าบางทีเราเหนื่อยไงคนไม่ขับเราไม่รู้หรอก
ใช่ครับ
มันให้ได้สัก100อ่ะ ได้สัก 100อย่างน้อยอันนี้ผมแค่มา100เลยนะเข้าโค้งอะไรคือ100
กำลังดีเลยกำลังดี ใช่ครับ โอ้ยโคตรมันอ่ะ
เอาละทุกคนพอขี่มาได้สักพักหนึ่งอะถนนแห้งคือแบบ อะไรอะ <laughs> โอ้ย my god คือมันตกเป็นบางส่วนบางส่วนจริงด้วยนะครับ นี่ก็เราขี่กับ R3 เจ้าเดิมนะครับ คนนี้เขาขี่เลยอยู่เหมือนกัน สรุปคือพอเราขี่ปุ๊บเขาก็แยกย้ายตามทางนะครับ ตามทางแวะเข้าบ้านแวะไปทำธุระนู่นนี่นู่นนี่ นะ ก็เหลือกัน2คน R3 เหมือนเดิมนะครับ ก็ซิ่งกัน <sighs> จุใจเลยทีเดียว เอาล่ะถึงบ้านแล้ว มัน เหนื่อยมากเลยนะครับ ก็ <sighs> ไม่มีอะไรครับ ก็คือ <laughs> ถึงบ้านแล้วอะ ขากลับฝนตกแบบหนักมากนะครับ แต่ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ กินข้าวกินอะไรอิ่มเรียบร้อย พร้อมนอน โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรนะสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกคนเลยนะครับ ที่ดูจนจบ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย